แฟนที่มัดกับุมก็ได้นี่ยังบอกอะไรคนปิดตาบวนแท้เ้าไอจอดชูทั้งสมุกแตลเพ,พิ่นพังมาขึ้นเนื้อบางคนเพิ่นเห็นเขาจอดรถนี่กะแบบเขาไปตามทางไหน,นเขาเห็นค่ะแบบว่วบาเชือผ่าขาดนี่ยังแหละเข้ากอาให้เพินเ่นอะไรกะ อยากเอาให้อะไรแต่ว่าเพิ่นกับญาติเขาว่ากับากันแล่นญาติว่ามีคนชิมาจับขึ้นรถขึ้นล่างอะไรบอแมวว่าเขาผัดิดแน่เนาะแมวคือเขาคือกันแล้วแลแต่ยังน้อยกับเขาบ่ลัฟเนาะเพิ่นว่ามีคนมาเอาวีนั่นนันนี่ก็โอ้ป๊บแล้วเจ้ายูว่าแม่วคนโบเคยเห็นหน้ากันมาจอดเอาเสือหิ้เนาะกับญานว่าเพิ่นบอวังดีเพิ่นก็แล้วเนาะเด็กน้อยท่านพู บางคนเพิ่นเคยได้แล้วก็เห็นเขาจอดรถแลน,น,นแลนไม่ใช่ก็มียิบไม่ก็แต่ว่าผู้ที่เพิ่นบอกเคยเห็นเขาแล้วก็แลนป๊อบทิมฮอดกระบุงกระตามื่อน่ะสบายเมื่อนะกระงาบน้าเขาก็กระงาบน้ายู่แลนดนะได้แบบนี้ใช่ไหมยเนาะขนาดเพราะว่าอันนั้นเนาะแบบอ่าเคยขึ้นเบิร์แบบไปไปเท็ศ เราอายคนนี้ไปแบบมันกาเบิงวี่นะคะทายพิฆมันกะพักเนาะเบียบว่าเด็กไค้น้อ่หักกระตุกกันนะเนาะเหน็ด่ลรังและการยางขึ้นมาเผื่อว่าคนเื่นหน้าจนชีวิตเคิร์กตุกอ้าว่าักเน่เนี่ยปีนวัดงนี้ความพอจะมีอันหน่ำคิดเออกระโตนลงหวยบกขนาดรบอทาเหมือนกประสบการณ์เนาะบ่าากเคอมีประสบการณ์จะถสองเทือดเน ยังจะเข้าแล้วบวจักยังไม่เคยไปเนอะไปไปน้ำเบาไร่ได้ไอยก่ผู้แสนผู้สาวผู้บบาผู้แพ้ลงมาีิน้ำเซนแะว้ตแต่มวนเนาะผู้ได้คามันจะเหลือมหมดแล้คนณต้องนั่งขาบข่าวขับไรเนาะคุณก้องนด่เนาะน่งน้ำเซนน้ำบาปลาดูทางนั่นนั่น เหนือแต่แท้มีน้ำปลาปลาใช่เนอเอาวันเแท้มงไงผมมีน้ำปลาปลาใช่น้ำประดานเนาะน้าฉันและเพื่อนจะข่าวเนาะเป็นใน้ำปลาปลาแปลว่ามันยานแบบเจาะน้ำก็ได้เพราะนี่นี่น้ำปลาปลาแล้วทั้งเหนือนะแต่แต่ก็เป็นบางบ้านนอกบ้านที่ว่าติดกับท้างแบบนี้แต่ว่าข่า้าไปเลืกพิดีกับผมมี แต่ว่าบ้านที่ติดทางถนนใหญ่น่ะจะมีเนาะอืมรับหมู่บ้านตอนเข้าไปเจ้าบ้านหฮ้ยบ้านหัวจังเนาะเออประมาณนี้แหละเอาได้ก็่าวไก่ไก่ฟอจะเลื่อนเข้าไปนี่ก่อนที่เข้าไปหมู่บ้านนั้นต้องขามเทก่อนเนาะต้มงหลายคนหน้าคนนี่แบบน้ำขึ้นนี่ไปบ่ได้เลย้องอยู่ในวนเวียนอยู่ในน้ำมาเลยอันอยู่อยู่ในฝาหน้ามาถ้าไปเขาคับรถเนี่ยผมกล้าไปย่างรถตายผมจะไม่กล้าเนี่ยก้องหลายคนนี่ละใส่เนาะคอยกันนะ เชียเตียวขาอะไรรอบนี้เจ้าขอขอฝากน้ำพึ่นเนี่ยจาวบ้ากล้วยใหญ่บ้รอบนี้จชาวบ้านพึ่งใหญ่ซุกแล้วบ่ามากล้วยนะเชียวเตียวโอ้ยอย่างนั้นอย่างเชียวเตียวขอความปลอดภัยโอ้ขอความปลอดภัยเพื่อนน้องพี่น้องเลยไม่ได้คอยอย่างเนาะขอความปลอดภัยงานอะไรขาไร่สิขึ้นก็ไปขึ้นเหนือมะเร็งจานเหล้าอืมไรกับบ้านน้อยแต่ ทีมงานลงมาแับนี้สามคนทั้งสลับกันกันเขาทีมงานผู้ใดทางเขาไอ้บุญบ่บันรรลงมาแมนหลายคนลงมาแบบเลยเป็นตายมวนเนาะสมมุติเนี่ยแต่บ่บ่บ่เนาะคิดได้ว่าคันไปวันนี้นี่จากมือบ่อะไรยังบ่ฮูเดี๋ยวเดี๋ยวแต่หน่างานเขาไปแบบบ้กับนุชี่นี่เจ้าต้องสีเขาไปไปสอบรถเหล่าไรชีไปชีปหนึ่งยี่ใช่น่ะ ไปตังจุดญี่พุ่นเลยตั้งแคนเแล้วบุกเขามาดูเพื่อเออขอบสจถามเจ้าจากจากเพื่อนน้องเอ็ดข่าไปนาบอลภาไหไกลบไกยเจ็บเพราะว่ามันอยู่ว่านแก่งจอง่เข้ามาพักอยู่ตลาดเชฟปูนถือได้โอ้มาพักยูพี่เมนตอวมลาดเชฟปูนขอดเพราะ่ประมาณสิบกิโลอดบอกระมาณนั่นแหละโอ้ไกลเจ็บ อาสาโอเคสาพี่นอเนาะเดี๋ยวให้ทั้งบาร่ายไอ้แถวคนนุ่มกับทั้งสองสาวคนไปเนาะเดี๋ยวเป้งสองคนดาขอจะลิปกอน นาเด็ดแบบนี้พังเบาไลเสาเบาไลเพิ่นเราชูเสาเตียวพ้างกับป้าศักเนาะไปเนือนี่เงานาะแม่นยาวขนาดเนาะเบาไลเนาะถือว่าได้ประสบการณ์พอสมควรขนาดไปเทื่าเดียวเลยนี่เป็นไปได้เทือไอแห่งจิได้ก็ดีนี่พออันคือเสาเตียวแน่เนาะขอให้ทางทีมงานเจ้าปลอดภัยเนาะแม่นเดินทางปลอดภัยเด้อเออโดยไปอันลอยต้นทีลำบะกลัวเฮาเขาจันทร์ฉันเนาะ ตรงนี้เป็นช่วงหนาวๆแบบายเลยดิ๊กๆคารามีเสื้อผ้าไปเห็เพิ่นคือสซีดีเนาะทางน่ะเป็นหนาวขึ้นซีดีราะว่าโอุ้ยแต่ละคนเห็นบางคนก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าก็มีอ่ะแม่นเฮาคาว่าเฮาทุกแล้วเพิ่นไม่แห้งทุกกว่าเฮาเนาะลำบากกว่าเฮาเป็นเท่าไรเท่าเลยอ่ะเฮาว่าเฮาลำบากเลยแต่ว่าเฮาไปเห็นเพิ่นเนี่ยโอ้ยแห้ง แต่ว่าเฮากับมีบมีกำลังใจขึ้นเนะาะเฮาว่าเฮาลำบากพอเห็นยังมีคนที่ลำบากกว่าเฮาเฮากับมีพลังสู้ต่ออีกเน,นกาะสาวแตวีวเฮาคิดว่าเฮาลำบากแล้วปพ่อเฮาไปพ่ออีกโอ้ยกลัวลำบากกว่าเฮาเข่าขาดแรงแกงขาดหมออ้อเนาะเสื้อผ้าใส่บ่มีพี่นอ้องเอ้ยแมน่นเพิ่นก็ได้เฮ็ดให้เฮ็ให้ยู่บ่กช่วนไลายทั้งเหนือนะ่ะเพิ่นเฮ็ดแต่ให้เขาให้บ่เขาให้เขาให้ไม่ใช่ได้ซ้ำได้เนาะเขาหวานเนาะ ชอบ<ม>ชิบชอบผู้ใดเฮ็ดได้ไรนี่ก็เท้าประมาณนั่นแหละถามแต่ละเฮือน,น,น<ม>ประมาณนั้นฉันแล้มาจากบุกคุมอยู่<ม>คุมกินเนาะแล้วเขาก็เอาลูกไล่เลยแมนอันนั้นเด็กน้อยนี่บ้เาเล็กน้อยแต่ละเฮือนเนาะเฮือนซีเฮือนหาบอแต่ละเฮือนเนขาถ่ายคลิปอยู่เขาก็ถ่ายคลิปแล้วแหละยืนเติมอยู่คอ,อกินขนมแต่มา เข้ากับมันบ่มีเนาะโดยบางเชือกก็ให้บางเทือกก็บ่ได้ให้แต่ว่ากะบซัมทีกำลังเขามีเนี่ยเน,ะนาะซัมทีกำลังเขามีอมคือขึ้นรอบนี้ทั้งเบาได้นี่ได้ยังปไปจะไปบ่ได้มียังอมตีตัวได้หัวใจขึ้นไปขึ้นเก่ามั่นใจเหน่อยขึ้นเหนื่อยคือ่าหนาเร่งที่เพื่อนกับ,บ่ได้เห็นอย่างบา่เบาไร คนมันจ้างมารับจ้างปลูกมันถามแต่ละเฮือนมีแต่แนวนั้นะใครยังใครที่ว่าเพิ่นมีบอลักจ้างแม่เพิ่นยามนี่เพิ่นจีกอดมันโบมีสวนกาแฟทางนั้นเนาะโบมีโอ้อะไรอันถามเพิ่นอยู่บว่าเพิ่นจ้างใครให้วันเทไรจังเงาบ้านบ้านเนีแสนโอเคเนาะสำหรับทางบ้านเฮาโอเคอยู่ นั่นแหละเนาะที่ว่าเพิ่นเข่าเพิ่นสีบลายกับเขาได้วอาเงินไปหักจ้างมาซื้อกินกีดยางงานนั่นแหละข้างเหนือตอนเช้ากขาตื่นแต่ตีสามกีดยางเบียรเพิ่นก็ถือว่านักพอสมควรเนาะหน้าหนาววัตื่นแต่เศร้าแต่หนาวกไปเขาไปกีดช่วยแต่ยางมันมาออกการได้ยินหลายคนเพิ่นว่าเนาะงานยางนี่ต้องตื่นเลิกดึกเศร้าเนาะแมนพี่น้องเอ้ย ขนาดไปรอบเดียวยังประสบการณ์มาเราชูฟังหลายกรันเพิ่นไปอีกรอบสองป้าข่วยสิมปูสา์นอนฟังเลยราสามมือไงยังมบัสไปสิไปแท็กโมบ้านนั่นแม่บอกโูบ้านเก่าบ้อก็แถวเก้านั่นแหละเพราะว่าเขาคุ้นเคยแลยเนาะอาจารย์เพิ่นมีเครื่องของขึ้นไปยกใจน้ำใจทำงานอะไรที่งาน สคนนอกไปมือแรงนี่แมนสิออกแต่บ้านี่จากมุงนี่จักยังบู้ทังอาจารย์เพิ่นข้าสมมุติว่าเขาออกเขออกออกเจ็ดมุงแรงไปหอดพุ่นเล้บปล่าลายจากมงแบบแน่นรถข้างน้าแรงรถใบกประมาณสองสมมุงิแปดเก้ามุงกัเราะโอเคสองสมมุงหอดเนาะแปดเก้าอดทีป่า เอากระโบไปทำบรนไดย่านแบบว่าห้องมันเต็มโอ้หาห้องยากเนาะม,มีนักท่องเที่ยวหลายเลยเห็นไหลายฮ<ม>องแรมเวียงชัยน่ะเต็มเกือบทั้เมือเลยนักท่องเที่ยวหลายเนาะมีจังชั้นพวกเวียงชัยโอ้หลายเฮ้ยมีเป็นเท่าเลร้อไอหอกเด็กะเด็กเนี่ยเนาะแต่บุคพอฟังเชื่อ เมื่อนั้นลูกเพิ่มมีหอกเหมือนเดเพิ่นพักอยู่ไซบ์อะไรพักน้ำเ่าพักน้ำบ่าวตูนอคือจะไปเตะละเทือนี่แบบหอกละคนบ่หรือนอนนลำกัดจะคนแต่แรกแต่เฮาคันเฮาอยากนอนสองคนเฮาก็เอาเตียงคู่คอยนอนเตียงคู่คอยนอนกับใบเจ้านอนกับบ่าวยาวโอ้วางนอนนอนไก่โคเด้วยเบาเหย้ามาแล้วคนละเตียงโอ้นอนคนละเตียงแม่ นอนคนเตียงเลยเพราะว่าเขางบโบรายก็ต้องนอนห้องเดียวกันบาบุญเพิ่นนอนกับไพศาลบาบุลเพิ่นกะนอนเดียวเพื่อนอืมกันเขางบโเราก็หารกันเนาะแม่นอางบโบรายเขาหารกันโดยโดยแว่าเตียงคู่ก็ราคาสํากัรโบกับพันบาเตียงเดียวบ่แลเตียงเดียวกับแสนหนึ่งกัเตียงคู่นะแสนเช้าเดินกันบ่ได แต่ว่าถ้าเป็นข่อยกะชินอนเตียงคู่เพราะว่าข่อยนอนผู้เดียวบ่ได้คือยากแม่เอาแบบเขาไปบ้านไกลได้บ้านอื่นเมืองไกลเขาแบบบุคุนเคยสถานที่นี่เลยบ่แม่คือว่าข่อยได้ยินอย่างเขามาคือได้ยินว่าพีอั้มบ่ก็ได้อั้มแล้วขันขอผีขันก้อแม่ดีบ่อะไรนี่เอ้าแม่ดีเลยไปนอนเมื่อแรกนะแมนะ่ข่อยก็จนข่อยก็พอเปลี่ยนห่องครับบ่าวันี้ คอับบารี่ผมกะเปลี่ยนใช่ไปนอนอีกห้องนึงครับบารี่ได้เสร็จแล้วไปนอนใช่แล้วก็นอนห้องนั่นนะพีคันคอนะโอ้เราปุย่านเจ้านอนนทำกันก็บารี่อ่แต่ผีคันคอเจ้าแม่โอ้มันเป็นยังไงเป็นเงามาบ้าหรือจังไดนะนั่งอยู่ในหน้ากระจกแล้วได้ มันเป็นคือความฝันบ่จริงไงมีความฝันมีราะนี้แล้วอ๋อคิวบาเจ้ายังบทันนอนเดยนั่งจำนั่แล้วฝันอือืมเราจะฟังนูหาคุดลุกแห้แบบนี้นั่นกับพ่อแล้วจะไมเอ้อคำลังนั่นบันว่าพ่อเลย หน้าหมอก็ตอนเนาะผู้หญิงหรือผู้ชายพีน่ะโอ้พี่พี่ไปฮักแม่ม้จังหน่อยท่านก็พีผู้สาวเลยน่ะพี่ลาครับเอ้า่บ่ไล่เออไปฮ่บ่เพ่น่ะพี่อ๊บ่รายชาเวแต่งหม่เพิ่นเด้ที่ว่าบ่ว่าเบิ่งเอ้า Cười là la thế tụi mà Thì sao tên ngu? <laughs> à. Về con phản này Ồ, ồ, oh, ồ oh, oh. Cả hào cà bà tạm con phản này nó Về con phản thì rồi Nó, ừ. nó tụi không mừng là La thế nhỉ mà ừ. Cứ mà dù ní rồi Uhm khao đấy nó Ngoài mà phở nà khao cùng nhau Thì ừ. ở bừng <laughs> Chị chuông chạy kho rồi tụi cùng nhau nó เด่ดจังได้คือว่ามาขันคอสบัดนี้เอ้าจักแล้วย่อยกันพอดีหอยสุกเลยบัดนี้อืาเด็กอาจจะก็น้องรับบ่กวดากันับคือเก่าไม่ได้ฝันบัดนี้สิไม่ได้ฝันแล้วพอตื่นมาก็เลยขอเปลี่ยนห้องกระเป๋าลี่แม่ตื่นมาเมื่อไหร่นะไปรอบนี่จ้าขอเลขเรืออะไรยังไงมีอารมณ์คอเลขคอเบย มันเถื่ออะไรตัวดีอะนะพึ่งเถื่อเพึ่นว่าให้โชคให้ลาบเด้แม่นพึ่งเถื่อพึ่งห้โชคกับมีเด้การที่เข้าไปอยู่แบบทิ้งไก่นี่เข้าขอโชคขอลาบบางบ่อนี่เพึ่นให้โชคเด้บางเถื่อกะห้เป็นเบอร์ห้องอีกอย่างจังสี่นะเข้ามันจะแบบมาเข่าข้องฟันเขาเบอร์ห้องนะสองศูนห์ห้าเบอร์ห้องศูนห์ห้าเลขสิงเนาะไปบ้านนี้จะคิดได้เบอร์ยังได้บัานนี้เนาะยังลได เดบไปเปลี่ยนกับบอดี้นะเป็นสองศูอกออถ้าเวลาคอยนอนห่องนี่คอยชิมักซื้อเบอร์ห่องคอยบางทีหายโชคเลยคอยบริคิดชบำต่นดอะไบริเลดเล็กบดมือเนาะกระดยบริคอยชื่อเชื่อยานานเนี่ดีเลยยังมาชื่อคือจยุดชื่อจริงชื่อนะฮะก็บบุเคยถเอาะ โชกค่ะผมมาทางนี้เนาะไม่บอกใค้วยแต่มันบ่อย้อนบ่อนันบัถื่ออะไรจังเท่ากับถอยถอยตือชื่อย้ำชื่อไปย้ำอะไกับบัถื่อชื่อไปย้ำอะไกับบัถื่อก็ได้ลอ้าวเนาะไปอีกวันนี้กับโคหอยนอนรับฝันดีได้แนนหอยนีเดัยนหอมีโชคมีลาบเดินทางปลอดภัยไปใส่มาใส่กันเดินทางปลอดภัย่อยพบอาหาร่อยพลาดนันห่ายได้บาดนี้รวยหอนเงินหอนซ่าเนาะาูก อั้นี่เจ้ากะไปกะบบัตรจีนอนกับนามูสามจบอยู่บ่หละเมื่อยมากทึบหมดละเทือตอนเศร้านี่ก่อนออกข้างนอกไปท้าทายคิปนี่จักโมงออกตื่นนะบางเทือกเก้าโมงบางเทือกสิบโมงบัดกลับห่องด้วยะกับห่องโบมีเวลากับนดบางเทือกกับ สิบโมงเที่ยงกับเก้าโมงโอ้สั้แล้วจากเมื่อยเนาะแมนบมมีเวลาพี่น้องเ้ยแล้วแต่เวียกแต่งานเพิ่นเนาะแมนอือว่าเขาไปเขาก็ต้องรอคิวมูเขาทายแล้วมูทา,ายขมุนมูทายเขาทายต้องรอกันเลยโดยข่าวามกันบอกงมัและเอ,อ้ยยังไม่สับสนเน,นาะแมนละเอียดละออแล้วเนาะจะได้ฟังกันเข้าใจ ัลโหต้้งคนแรกไปรอบนี้กับไปหาสาวันไม่ห้างบ่กับมีหลายเขตอยู่สาวันยูจะตีบ่ไหนถามเพิ่นเพิ่นมาเชร้าแล้วก็ยังงามเราเห็นในคลิปต้องอยู่สาวันไงงามอยู่ไปวันนี้มันเคนจริงจิงอยู่บ่ไรอยู่บ่เนาะคิดว่าละหากลับลงมาสองสามหมื่นเนาะแต่ยังจะจืออยู่ บอกลูกแบบบอกเมียคักๆเด้อก่อนจะไปบอกว่าแน่ๆน,นะโอ้บอกว่าต้องเป็นพวงเอา<ม> <c oughs> ไปอดเอาบ่เดยวล่กันีนงสิขวดมันเนี่ยไปไปมาๆแบบนี้ม,มันเจ้านะ่ะพอขวดยังบ่พอขวดบ่บ่มีเผชื่อเอาแล้วปีนี้สิบกวดบ่ปีนี่ข้างเมืองเลยนะกันจ้างข่อยเด้อขอยิมากขวดมารถขขอยิมานอนอยู่บ้านนี่มากขวดมาเลยมาเลย จะชิจ้างวันเท่าไรบาทนี่ต้องเขากลขนกนยังบ้านละแชนกันบ้านละแชนนะเอ้า่อยวีไอพีด้วยีไอยนในไม่ได้ครนะวีไอพีกันเือนนอนเว้นน้ำมือแล้วตื่นชตื่นนี่หลยไลยแต่ว่ามันปีนี่นะแต่รุ่นกรบไลคันว่าข้าตั้งใจกดนี่ทิศหนึ่งแล้วบ่กับโบเล้วยเลยเนาะกับลลยเติบได้นี่ทิศหนึ่งโบแล้ว มันเดือนเดือนปลาปาทุกทกเป็นทิดเป็นเดือนคู่นอข่อยว่าเป็นทิดคันว่าสาวเตวเพื่อนเพื่อนแรี้ยงไ้างจ้างสาวเตวเนาะอันนี้ว่าสาวเตววัดคาเฝ้าเพื่อนงามสาวเตียวปนีบ่าวไล่จ้างวัาไล่สารเศษถึงแล้วโอ้ยหน้าดิเจี้ยนจัดเอนจีเรยังไงมันกับโลสองพันเะมันกับโลสองพันมันกับโลสองพันแบบนี้ กินแต่ผุดีอะไรยังน้อยยังนุ่มเยูะแกเมียนยูมันดิบนี่ด้วยเท่าไรเปล่าไรชักเคยยังบู๊แตัวนี้นี่ปี่ไก่นี่นี่พันปลายพี่ไก่นี่มันแห้งื่อโรซีพันปลายมันดิบโลสองพันคือโรละพันแบบปีนี้แห้งรูดลายเนาะรูดเหลือเกินบ้านเฮาบัดปีนี้ปลูกมันลายเหลือเกินเคยเคยคิดอยากขายเคยคิดจะขายยกชวนเนาะเดี๋ยวพี่ขายเท่าไรคันขายยกชวนยากแล้วเนี่ย เบิแปลว่าเราต้องไลเลียเนาะว่าปีที่แล้วนี่มันได้สำได้ขายหยุกแต่แบบนั้นก็ง่ายที่กันขายยกนะแต่ว่าล่ำมาจะเอาไว้คือเก็แบบปลูกมันยังแล้วเนาะแปลว่าสิตต้ตัดเอาล่ำได้กับขายแต่มันยุกชวนแบบนั้นก็ง่ายที่กันเนาะชาวปลูกมันกินยังนเขาได้ยุ่ได้กินแตวนี้แล้วเนาะปลาซีนปลากินปแล้ว วันเลยนะมันอาซีบรักเลยนะมันกับเผ็ดหน้าเนาอนะอาชีบรักอันปะตัวนี้เป็นายแท้ๆเนาะหมาอะไร นะ่าเตยก็นั่งอิู่เลยปากได้กันย้อนมันนี่ยนะแมนอยู่กันว่าอาศัยขายข้าววัดปีหนึ่งวัดชีหาซิบเนาะกินกันยังสิบกว่ากุ้มคล้ายข้าวัดเข้าวเบิดยังไปชื่อข้าวอีกเยอะแมนความเจ้าวเบาๆไรฮะแมนอยู่เรี่องไม่เท่าคือจำไม่เท่าทั้งเพื่อนไม่เท่ามีจ้าคนทั้งเบิ้นำเพื่อนมีลูกอยู่สามคนโอ้ลูกเมียเจ้านี่เป็นลูกหล่าวัตถุกุ้ลูกปูกลาง กูกลางมีมีลุงหรือป้ามีป้าป้าอะไรกันแต่นอกเช้ากูยิงบัดแต่งงานเลยมีครอบมีครัวไปเล้วันนี้ทั้งเจ้าที่อยู่น้ำโพสอาไม่เทา้าที่แรกกะว่าบนอยากอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นห้ยอยู่แล้วกัว่าชิห้ทั้งลูกหลาาเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่น,พนบ่เอาโยคนอยากได้ทั้งข่อยกับเมียอยู่เรียกแบบลูกสาวเพิ่นได้ใหญ่เอาเพื่อนแห้ะ ลูกชาวเพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นกษิหาเงินเด็ดควบขั้วสากควบขวัวเองเนนนอกบ่อนี่แน่นั่นแหละคันมาเพาิ่นบ่อแน่นจ้ะเพิ่นอยู่เพื่อนด, <t> ดังเข้าดังไงดังไหมคือว่าเจ้าเห็ดเฮือนบ่ปีกายนี่แต่<อ>เห็ดเฮือนและเฮือนเจาน้า <t> เฮือนก่อนนะบ่เห็ดแล้วบ่เห็ดแล้วปีกายนี่ <ปา S 1> บ <า S 2> ่บ่เห็ดแต่หึงแล้วอืมแล้วในจองปีสามปีไปนี่นะทั้งเมทัลนะเนี่ยมาอยู่เฮือนเจ้าบ่หรืออยู่อะไร เพิ่นลงมาอยู่เฮือนน้ำมันใกล้กันบ่อ,อยู่ติดกันนั่นแหละติดกันเนาะมันก็ง่ายอยู่อยู่เฮือนไผ่กันนี่ยังบอเคยเห็นทางเฮือนเพิ่นจักเถื่อเนาะเดี๋ยวมือหนามือในสิไปเยียบทางเฮือนเพิ่นไปเบิงังโดยบ่ได้งามเนาะิไม่จแต่ซ<ด>้จำเฮือนนี่แล้วเนาะเฮือนข่อยก็ยังบ่งาม,ามาาไปสระละสะล่งไปจักพอหมุนนอนได้แต่พอข่อยก็ นะขอบมุกขอบใจ silently, เบาไล่หลเดอกับสาวแต๋วเนาะทีม่มาเราเรื่องประสบการณ์ไปเนื้อห้ฟังแต่ว่าก็ถือว่าไปครั้งเดียวก็ได้ประสบการณ์ลาเพราะสมควรนาะเบาไล่แมไปใส่มาใส่ก็ปลอดภัยมีคนหาคนแพงเด้อเบาไลเดอสบายดีเบาไล่สาวแตวโดยสบายดีกะบสิปมาณนี่เนาะทุกคนเนาะกะฟังเบาไล เนาะเพิร์นดาประสบการณ์ไปเนื้อให้ฟังเนะาะกะนั่งฟังกับสาวแต๋วเพิ่นกะจนว่าง่วงเนาะไปรอบเปลี่ยวกับประสบการณ์ลายพ่อสมควรเนาะกะดีโอปีใจน้ำเบาไล่เนาะที่เพิ่นได้ไปน้ำทีมง,งานปลาดเตียงเพิ่นเนาะที่ปลอดเตียงเปิรนได้โอกาสดีใจน้ำเบาไล่เพิ่นโอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอ,ดขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปนี้ท่านสาวบ,บุญลายก็จะได้ขอจบคลิปลงไปก่อนด้วยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวค่ะว่า สบายดีสบายดี